สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันนะคะกับช่อง YouTube แม่มดพยากรณ์ค่ะ คิวนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีมิถุน ดวงชะตาของท่านในช่วงเริ่มต้นพุทธศักราชใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเดือนมกราคมจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ท่านใดผูกลัคนาแล้วเป็นชาวลัคนามิถุนรับฟังคลิปนี้ได้ค่ะ และท่านใดที่ยังไม่เคยผูกลัคนาสามารถดูตามราศีได้ และการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมเท่านั้น อาจจะมีสิ่งใดที่ตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ค่ะดาวตนุรักษ์ดาวตัวตนของชาวลัคนามิถุนคือตำแหน่งดาวพระพุธนะคะ และดาวพระพุธ หนึ่งถึงสอง ค่ะ ยังคงอยู่ในราศีพิจิก เรียกว่าอยู่ในตำแหน่งของปัญหาที่จะได้เคลียร์ได้สะสางในช่วง หนึ่งถึงสอง นะคะ ส่วนวันที่ สอง มกราคม จนถึงวันที่ ยี่สิบ มกราคม ดาวพุธจะมีการย้ายเข้าสู่ภพเรือนปัตตนิได้ตำแหน่งที่เรียกว่าประเกษตรนะคะ แล้วก็ช่วงรอบระยะเวลานี้ค่ะ ต้องบอกว่าท่านจะมีการปรับเนื้อปรับตัวค่ะ จะมีเรื่องของความไม่มั่นใจในตัวเองเกิดขึ้นได้ไหม ก็เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะคะ แต่ก็เรียกว่าตำแหน่งนี้ดาวพระพุธได้ตำแหน่งนระอุดมเกณฑ์จึงส่งผลให้ดาวตัวตนของท่านมีกำลังสูงขึ้นนั่นเองค่ะ ก็จะสามารถปรับเปลี่ยนตามสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้น และดาวอาทิตย์ก็คุมร่วมด้วยนะคะ ตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบสี่ ค่ะ เรียกว่าอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนสหัชชะ สหัชชะคือการเดินทางการสื่อสารเครือญาติญาติพี่น้อง เพราะนั้นรอบระยะเวลานี้ค่ะชาวลัคนาราศีมิถุนท่านมีเกณฑ์ของการเดินทาง มีเกณฑ์ของการออกไปสู่สังคม หรือว่าการไปพบปะเพื่อนฝูงนะคะ หรืออาจจะเกิดขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจไม่ได้เจตนาก็ได้ลักษณะแบบนี้อาจจะเกิดขึ้นค่ะ อาทิตย์ได้ตำแหน่งเทวีโชค เพราะนั้นโชคลาภจะเกิดจากการเจรจา โชคลาภจะเกิดจากการที่ท่านใช้ทักษะในเรื่องของคำพูดต่างๆค่ะ ก็แนะนำว่าสำหรับใครที่มีการงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำธุรกิจธุรกรรมคู่ค้าคู่สัญญา คู่หุ้นส่วนต่างๆนะคะ การเจรจาก็ขอให้ท่านพยายามโอนอ่อนผ่อนตามนะคะ แล้วก็พยายามที่จะปรับตามสถานการณ์นั้นให้ได้ค่ะ ราศีนี้เป็นราศีธาตุไฟนะคะ ตัวท่านถือว่าเป็นดาวธาตุน้ำ เพราะนั้นจะมีการขัดแย้งในเชิงของธาตุ ท่านอาจจะรู้สึกอึดอัดใจบ้างที่อาจจะเข้ามาในเรื่องของสถานการณ์ที่ท่านจะต้องตัดสินใจนะคะ เรียกว่ารอบระยะเวลานี้อาจจะต้องใช้หลายสิ่งหลายอย่างอิงเป็นเหตุผลประกอบในเรื่องของการคิดการทำสิ่งต่างๆ แล้วพอวันที่ ยี่สิบ มกราคมค่ะ ดาวพระพุธยกมาสู่ราศีมังกร อยู่ในภพมรณะ มรณะในที่นี้อาจจะหมายถึงเรื่องของการเดินทางการโยกย้ายการปรับการเปลี่ยนแปลงต่างๆก็ได้นะคะ ก็ถือว่ารอบระยะเวลานี้นะคะ ตั้งแต่ ยี่สิบสาม มกราคมไปค่ะ ถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ ดาวพุธค่อนข้างโคจรเดินเสริฐแสดงว่าท่านอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างให้ต้องแก้ไขนะคะ แล้วก็อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบ้านเรือน อาจจะมีการย้ายที่นอน มีการเดินทาง มีเรื่องของสิ่งที่ท่านจะต้องปรับเปลี่ยนนะคะ เพราะดาวพุธก็เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ พันธุมรณะ หมายถึงมีเรื่องของการเปลี่ยนที่นอน มีเรื่องของการโยกย้ายถิ่นฐานชั่วคราวลักษณะแบบนี้ หรือการเดินทางอาจจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วในรอบระยะเวลานี้ที่ท่านยังไม่ได้แพลนเอาไว้นะคะ ดาวพระพุธตำแหน่งนี้ค่ะกุมร่วมกับดาวอาทิตย์นะคะซึ่งยกมาตั้งแต่ สิบสี่ มกราคมค่ะ อาทิตย์ได้ตำแหน่งจุลจักร จุลจักรในภพมรณะนั่นหมายถึงบางสิ่งบางอย่างจะเกิดความอึดอัดใจบ้างนะคะ จะเกิดเรื่องของสิ่งที่ท่านอาจจะไม่อยากทำเกิดขึ้นได้นะคะ หรือระมัดระวังในเรื่องของคำพูดการสื่อสารในรอบระยะเวลานี้ หากมีเพื่อนหรือว่ามี connection มีเรื่องของการพบปะจะเป็นเรื่องของทางไกลนะคะ จะเป็นเรื่องของการพบปะติดต่อกับเรื่องของชาวต่างชาติคนที่อยู่ต่างที่ต่างถิ่นแล้วถึงจะดีในรอบระยะเวลานี้จะเกิดกำลังของดวงดาวซึ่งเรียกว่าจุลจักรนั่นเองค่ะ อาทิตย์และดาวพระพุธนะคะเป็นดาวคู่สติปัญญาการวางแผนต่างๆ วางแผนระบบต่างๆ อาจจะเกิดขึ้น และจุดนี้จะเห็นได้ว่าดาวพุธและดาวอาทิตย์นะคะจะเล็งกับดาวอังคารอยู่ พุธและอังคารเป็นดาวคู่วิวาทะทางโหราศาสตร์เรียกว่าวิวาทนั่นหมายถึงให้ระมัดระวังเรื่องของคำพูดคำจา การสูญเสียการเงินการเข้าไปช่วยเหลือคนอื่นต่างๆ อังคารจุดนี้ได้ตำแหน่งนิจอังคารเป็นเจ้าเรือนลาภะลาภะกระดุมพระเป็นนิจนั่นหมายถึงว่ามีเกณฑ์กับการจับจ่ายใช้สอย มีเกณฑ์กับเรื่องของการเสียเงินเสียทอง และอังคารก็เป็นเจ้าเรือนอริด้วยเพราะนั้นอริมาอยู่ในภพกระดุมพระได้ตำแหน่งนิจหมายถึงมีเกณฑ์การจับจ่ายยิบย่อย มีเกณฑ์เรื่องของการหมุนการเงินไม่ทันในรอบระยะเวลานี้ค่ะ หรือมีเหตุทะเลาะกับบุคคลในบ้าน มีเหตุทะเลาะกับคุณพ่อคุณแม่เครือญาติพี่น้องของท่าน มีเหตุจำเป็นให้ต้องจับจ่ายใช้สอยในเรื่องของสิ่งของจำเป็นในบ้าน อาจจะเป็นลักษณะของบ้านรถยนต์ที่ดินต่างๆ ที่ต้องบูรณะซ่อมแซม หรือว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องของอายุการใช้งานต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นแล้วเป็นรอบที่ท่านจะต้องใช้เงินลักษณะแบบนี้ค่ะ ส่วนดาวอาทิตย์นะคะกับดาวอังคารซึ่งเล็งกันถือเป็นดาวคู่ศัตรู เพราะนั้นจุดนี้ให้ระมัดระวังทั้งเรื่องการสูญเสียการเงิน การเจ็บป่วย การเดินทางต่างๆนะคะ บาดแผลเปิดที่อาจจะเกิดขึ้นได้ หรือบางท่านอาจจะเกิดความประมาทเลินเล่อในรอบลักษณะช่วงเวลานี้เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันค่ะ พอวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ ดาวอังคารจะพักองศากลับไปสู่ตนุลักษณ์ของท่านนะคะ ไปทับตัวตนของท่านเรียกว่าอังคารเป็นดาวธาตุลมไปอยู่ในราศีแม่ธาตุลมเป็นธาตุที่ถูกโฉลกกัน แต่อังคารก็เป็นเจ้าเรือนอริด้วยเช่นกัน เพราะนั้นปัญหาในเรื่องของความประมาทเลินเล่อจึงยังคงอาจจะเกิดขึ้น แต่ถ้าท่านใช้คุณสมบัติด้านดีของดาวอังคารให้ถูกทาง เพราะอังคารก็เป็นเจ้าเรือนลาภะนะคะมีเกณฑ์ได้โชคลาภ มีเกณฑ์ได้พบเพื่อนฝูง มีเกณฑ์ได้พบกัลยาณมิตรค่ะ มีเกณฑ์ได้ทรัพย์มาอย่างน่ายินดี ในรอบช่วงห่วงเวลานี้นั่นเองค่ะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องของโชคลาภ แต่พออังคารทับลัคนาอยู่ในบ้านของดาวคู่ศัตรูนะคะ ก็อาจจะส่งผลให้เจ้าชะตาเกิดความใจร้อน คิดเร็ว ตัดสินใจเร็ว ซึ่งจะเป็นผลเสียได้ เพราะนั้นจุดไหนที่ท่านควรจะระวังท่านก็ต้องระมัดระวังไป สิ่งไหนที่ท่านคิดว่าท่านควรจะต้องเบาเรื่องของความเร็วความแรงของตัวท่านท่านก็เบานะคะ สิ่งไหนที่ควรจะตัดสินใจให้รอบเร็วก็ถือว่า ยังมีคุณสมบัติด้านดีเพราะดวงดาวต่างๆในดีมีเสียในเสียมีดี บางครั้งการตัดสินใจเร็วก็อาจจะส่งผลในเรื่องของการได้ทรัพย์สินเงินทองมา แต่บางครั้งก็แฝงมาด้วยอุปสรรคเพราะอังคารก็คือตำแหน่งของอุปสรรคศัตรูคู่แข่งด้วยเช่นกันค่ะ และรอบระยะเวลานี้ก็อาจจะมีคนที่ไม่ค่อยชอบหน้าท่านนักค่ะ มีศัตรูที่เปิดเผย มีศัตรูที่ท่านอาจจะอึดอัดใจไม่อยากจะปะทะด้วย ไม่อยากจะพบเจอด้วยลักษณะแบบนี้ แต่มีความจำเป็นที่อาจจะต้องมาเจอเจอกันนั่นเองค่ะ และเจ้าบ้านภพมรณะ คือดาวพระเสาร์มาอยู่ในตำแหน่งภพสุภะนั่นหมายถึงว่ารอบระยะเวลานี้นะคะ ท่านอาจจะมีเรื่องขัดอกขัดใจกับผู้ใหญ่นะคะ โดยเฉพาะเจ้านาย โดยเฉพาะคุณพ่อหรือว่าผู้บัญชาการที่เป็นผู้ชาย หรือบางท่านค่ะ อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ท่านได้ทำหรือตัดสินใจที่จะทำส่งผลให้ตัวท่านอึดอัดคับข้องหมองใจเกิดขึ้นได้ เพราะดาวพระศุกร์กุมร่วมค่ะ ไปจนถึง ยี่สิบแปด มกราคม ดาวศุกร์เป็นดาววินาศ เพราะฉะนั้นวินาศหมายถึงความเสียหายก็ได้ เมื่อดาวเสาร์และดาวศุกร์กุมร่วมกัน เพราะเรียกว่าศุกร์เข้าเสาร์แทรก เกิดความทุกข์ระทม เกิดความอึดอัดใจเกิดขึ้นได้ เกิดเรื่องของความอึดอัดที่พูดไม่ออกบอกไม่ถูก หรือว่าอาจจะทำให้ท่านนั้นไม่มั่นใจที่จะเดินไปในจุดนั้นนะคะ แต่ดาวพระศุกร์จุดนี้ก็ยังคงได้กำลังดีเรียกว่าได้ตำแหน่งอุจจาวิราช กุมร่วมกับเสาซึ่งแข็งแรงด้วย เพราะนั้นระมัดระวังเรื่องคำพูดการสื่อสารอย่างชัดเจนในช่วงรอบระยะเวลานี้นะคะ พยายามดูสถานการณ์รอบด้าน แล้วก็พยายามดูว่าสิ่งต่างๆที่เข้ามานั้นท่านควรบริหารจัดการอย่างไรค่ะ บางครั้งที่ฉันก็แนะนำยากเช่นกันนะคะ ท่านก็ต้องดูไป แล้วก็บางสิ่งบางอย่างถ้าไม่ใช้เรื่องของภาวะอารมณ์มาเป็นที่ตั้งก็เชื่อว่าท่านจะสามารถผ่านพ้นเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆไปได้ และดาวพระศุกร์ก็เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะด้วยซึ่งปุตตะจุดนี้หมายถึงคนที่อายุน้อยกว่า คนที่เด็กกว่าท่าน หรือคนในแวดล้อมบริวารของท่าน หรืออาจจะหมายถึงเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงการลงทุนระยะสั้นก็ได้ ช่วงรอบระยะเวลานี้เมื่อศุกร์และเสาร์กุมร่วมกันมีเรื่องของการสูญเสียเงินทองได้ด้วยเช่นกันค่ะ มีเรื่องของความโลภที่เข้ามาทำให้ท่านเกิดเรื่องของการเสียมากกว่าได้ เพราะนั้นเรื่องของการพนันเรื่องของการเสี่ยงต่างๆ งดเว้นหรือว่าพยายามเบาลงมาแล้วกันนะคะ ในช่วงรอบระยะเวลานี้ เพราะยังมีดาวพระเกตุอีกดวงซึ่งอยู่ในภพปุตตะของท่าน บ่งบอกว่ารอบระยะเวลานี้ท่านจะมั่นใจในตัวเอง มีความเป็นตัวของตัวเอง พระเกตุอยู่ไปจนถึงวันที่ สามสิบ มกราคมถึงปลายเดือนเลย เพราะนั้นกระตุ้นในเรื่องของการอยากจะทำอะไรที่เป็นตัวตนของท่าน การอยากจะทำอะไรที่แสดงศักยภาพ หรือเรียกง่ายๆว่ารอบระยะเวลานี้ท่านจะเกิดความใจร้อน ดูจากอังคารที่ทับลัคนาของท่านด้วยนะคะ เพราะว่าวิปริตด้วยทับลัคนาด้วยตั้งแต่ ยี่สิบห้า ไป แบบนี้จะส่งผลกับภาวะอารมณ์โดยตรงสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนั่นเองค่ะแต่ดาวศุกร์นะคะเมื่ออยู่ในตำแหน่งภพสุภะก็ถือว่ามีเรื่องของความสำเร็จเข้ามา มีเรื่องของการลงทุนเข้ามา แต่ต้องแลกกับความอึดอัดใจแลกกับการที่ท่านจะต้องเอาชนะใจตัวเองให้ได้ บางครั้งบริวารของท่านอาจจะทำอะไรให้ขัดอกขัดใจ อย่าใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งให้ใช้เหตุผลนะคะ แล้วก็ยอมรับในความเป็นตัวตนของกันและกัน เชื่อว่าตำแหน่งนี้ดวงดาวยังคงได้ตำแหน่งดีนะคะ ท่านมีเกณฑ์ที่จะมีบริวาร มีลูกน้อง ลูกหลาน หรือว่าคนที่แวดล้อมที่มีศักยภาพอยู่นั่นเองค่ะ พอวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ดาวศุกร์ยกสู่ภพการงาน ได้ตำแหน่งอุดนะคะ ก็เรียกว่าดาวพระศุกร์มีกำลัง แต่มากุมร่วมกับตำแหน่งดาวราหู ซึ่งเป็นเจ้าเรือนสุภะ ราหูศุกร์เป็นดาวคู่ลุ่มหลง เป็นดาวที่อาจจะทำให้เกิดความคล้อยตาม หรือว่าตัดสินใจผิดพลาดได้ไหมก็ได้นะคะ แต่เนื่องจากดาวศุกร์ได้กำลังดีได้ตำแหน่งอุด เพราะฉะนั้นเรื่องของการงานรอบระยะเวลานี้เชื่อว่าท่านจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือโดยเฉพาะคนที่อายุน้อยกว่าบริวาร บางคนมีบุตรหลานเข้ามาช่วย บางคนมีไอเดียในเรื่องของการทำงาน บางคนมีความคิดแปลกใหม่ หรือใส่เรื่องของการตลาดเข้าไปในเรื่องของการงาน จะทำให้ท่านได้มีช่องทางสำหรับคนที่เป็นนักธุรกิจเป็นนักลงทุนนะคะ มีช่องทางรายได้เพิ่มรายได้เสริมเข้ามาสำหรับคนที่ทำงานประจำค่ะ ท่านมีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคลาภจากคนที่อายุน้อยกว่าจากบริวารของท่านค่ะ มีผลดีในเรื่องของการงาน แต่ก็ระมัดระวังในเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงได้ด้วยเช่นกันค่ะ เพราะว่าราหูจุดนี้ซึ่งเป็นเจ้าเรือนสุภะมาอยู่ในภพการงาน เวลาที่เกิดเรื่องราวต่างๆ ถ้าพื้นดวงเดิมดาวราหูของท่านไม่แข็งแรงนะคะ ก็อาจจะมีผลส่งผลให้เกิดเรื่องของการสูญเสียเงินทอง ซึ่งเกี่ยวข้องกับการงานหรือการลงทุนต่างๆเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันค่ะ ทีนี้เรามาดูตำแหน่งดาวพฤหัสกัน ดาวพฤหัสเจ้าเรือนการงานนะคะ มาอยู่ในภพวินาศ เพราะนั้นถึงบอกว่าการงานยังคงต้องระวัง เพราะว่าเจ้าบ้านเขามาอยู่ในภพวินาศ ซึ่งหมายถึงความเสียหายก็ได้ ความลับถูกเปิดเผยก็ได้ หรือว่าเรื่องของสิ่งผิดศีลธรรม อาจจะมีการต้องย้อนกลับมาแก้ไข เพราะช่วงห้วงเวลานี้ดาวพฤหัสและดาวมฤตยู มีการโคจรพักองศาถอยหลังร่วมค่ะ งานต่างๆที่เป็นงานเก่ามีเกณฑ์ได้ฟื้นกลับมาแก้ไขใหม่ แต่งานใหม่ที่เข้ามาก็มีเกณฑ์ที่ท่านอาจจะมีเรื่องของความลับต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วเป็นปัญหาในเรื่องของการงานได้ด้วยเช่นกัน เพราะดวงดาวต่างๆมีทั้งดีทั้งเสียสอดแทรกกันไปเพราะนั้นต้องกระทำทุกอย่างด้วยความระมัดระวังนั่นเองค่ะ ส่วนเรื่องของการงานนะคะ ท่านจะได้ดีหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับตัวท่านเอง จุดนี้เวลาที่ดวงดาวมาอยู่ในลักษณะทุสถานภพอย่างนี้นะคะ ก็แนะนำว่าไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะคะ เดินอยู่ในคันลอง เพราะว่าเมื่อใดก็ตามที่ดาวเหล่านี้ส่งผลร้ายต่อตัวท่าน อาจจะมีสิ่งที่เป็นผลร้ายเข้ามาในเรื่องของสิ่งที่มากระทบ เพราะเมื่อไหร่ที่การงานของท่านกระทบ ท่านก็จะกระทบไปในเรื่องของคู่ครองเรื่องของชีวิตรักด้วย เพราะดาวการงานของท่านดาวพฤหัสคือดาวดวงเดียวกันกับดาวคู่ครองนั่นเองค่ะ เพราะนั้นต้องระมัดระวังทั้งในเรื่องของศีลธรรม การมีความลับในที่ทำงาน การมีความรักลับๆในที่ทำงานอาจจะโป๊ะแตกอาจจะไม่เป็นความลับอีกต่อไปแล้วส่งผลเสียในเรื่องของการงาน ทำให้ผู้ใหญ่เพ่งเล็งท่านก็ได้ ลักษณะแบบนี้ก็ต้องระมัดระวัง เพราะว่ารอบระยะเวลานี้มองว่าความกล้าของท่านจะทำให้ท่านกล้าคิดกล้าทำสิ่งต่างๆ แต่ทำไปแล้วอาจจะแฝงไปด้วยความไม่มั่นใจ หรือว่าเมื่อทำไปแล้วท่านอาจจะเกิดผลเสียตามมาในภายหลังได้นั่นเองสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของคู่ครองคนรักกัน ดาวเจ้าเรือนปัตตนิคือดาวพฤหัสแน่นอนว่าถอยหลังร่วมมฤตยูอยู่ในภพเรือนวินาศคู่รักคนรักนะคะที่แต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วมีเกณฑ์ได้เคลียร์ใจกันกับปัญหาเก่าๆก็ถือว่าวินาศเดินถอยหลังก็ไม่มีอะไรจะแย่ไปกว่านี้ มีเกณฑ์ได้ปรับความเข้าใจกันในเรื่องของทัศนคติต่างๆ มีเกณฑ์ได้จับมือจูงมือพูดคุยกันกับปัญหาเก่าๆ แต่ใครที่สร้างปัญหาใหม่ๆไว้อาจจะมาเป็นปัญหาแล้วก็ทำให้ตัวท่านนั้นเกิดเป็นเรื่องของชีวิตคู่ที่จะประคองกันไปไม่ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องไปดูนะคะว่าดาวพฤหัสเดิมของท่านอยู่ในตำแหน่งใดในลัคนาในนวางและทักษะถูกกำหนดเป็นอย่างไร ก็จะเห็นผลชัดเจนตามรอบอายุของท่านนะคะ ดวงดาวในทางโหราศาสตร์ไทยมีความซับซ้อนมีความลึกซึ้ง เพราะฉะนั้นดิฉันเชื่ออย่างหนึ่งว่าไม่ว่าจะยังไงก็ตามถ้าท่านรู้ทันดวงชะตานะคะ สมมุติดวงชะตาของท่านในรอบปีนี้มีเรื่องของสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาเยอะแยะนะคะ แล้วท่านรู้ว่าท่านจะต้องบริหารจัดการอย่างไร รอบปีนั้นท่านจะผ่านสถานการณ์นั้นไปได้ จากตัวท่านเองด้วยตัวท่านเอง เพราะนั้นท่านต้องกลับมาทำความเข้าใจ กลับมาดูตัวเองว่าตั้งสติกับตัวเองว่าสิ่งต่างๆที่ทำเหล่านั้นท่านจะรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตได้หรือไม่ ถ้าท่านคิดว่าท่านตัดสินใจดีแล้วก็ทำไปเลยนะคะ แต่จุดนี้ต้องบอกว่าสำหรับคู่ครองคนรักก็มีเกณฑ์ได้เคลียร์ใจกันค่ะ ส่วนสำหรับคนโสดก็มีเกณฑ์อยู่แบบลับๆไม่เปิดเผยนะคะ มีเกณฑ์ที่อาจจะหวนกลับไปหาคนเก่าก็ได้ ลักษณะแบบนี้ก็อาจจะเกิดขึ้น ถ้าให้เหมาะเลยนะคะ ดาวคู่ครองที่เป็นจุลจักรมาอยู่ในภพวินาศเป็นคู่ครองที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลต่างชาติต่างภาษา หรือว่าอาจจะมีนิสัยที่เจอกันแบบเรียกว่าคนละขั้วกันเลยลักษณะแบบนี้ หรือเจอกันในโซเชียลออนไลน์นะคะ ก็จะส่งผลดีสำหรับเจ้าชะตานั่นเอง แต่ก็ยังไม่เหมาะกับช่วงที่จะเปิดเผย หรือว่ายังไม่เหมาะกับช่วงที่จะแต่งงานออกเรือนไปนั่นเองค่ะ มาดูตำแหน่งดาวพระศุกร์ประกอบ ศุกร์ทายเรื่องหัวใจความรักเงินทอง ศุกร์ร่วมเสา ศุกร์เข้าเสาแทรกในเรือนศุภะช่วงนี้มีความคิดมากนะคะมีเรื่องความรักเข้ามาอาจจะมีรักซ้อนเข้ามาก็ได้เพราะดาวศุกร์ค่อนข้างกำลังดีค่ะไปจนถึง ยี่สิบแปด พอ ยี่สิบแปด ย้ายมาอยู่ภพกรรมะการงานมีเกณฑ์เข้าไปพัวพันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานมีเกณฑ์เพศตรงข้ามเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของการหลอกกันก็ได้ในเรื่องของโซเชียลออนไลน์ต่างๆก็ได้อาจจะโยงมาในลักษณะแบบนี้เพราะว่าดูดาวปัตตนิเป็นหลักนะคะเพราะท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะมีเรื่องของการสูญเสียเงินทองหรือว่าขัดอกขัดใจมีอะไรก็ยังพูดกันได้ไม่เต็มร้อยลักษณะแบบนี้ในเรื่องของความรักค่ะยังไงก็โฟกัสไปในจุดที่จะทำให้เกิดความสำเร็จหรือว่าเอาฐานที่ตั้งของตัวท่านนะคะในเรื่องของศีลธรรมจริยธรรมขึ้นมาแล้วท่านจะสามารถดำเนินชีวิตไปได้แบบปกติค่ะวางแผนที่หนึ่งแผนที่สองเอาไว้นะคะตัวท่านจะเป็นคนที่รู้ดีที่สุดว่าท่านจะทำอย่างไรท่านจะบริหารตัวเองได้ยังไงนั่นเองค่ะ และขอให้เป็นช่วงเริ่มต้นพุทธศักราชใหม่ที่ส่งผลดีต่อชาวลัคนาราศีมิถุนประคองชีวิตของท่านให้อยู่ในครรลองนะคะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีเองเชื่อมั่นในเรื่องของความดีค่ะขอบคุณกันด้วยสำหรับการติดตามรับฟังรับชมฝากกด subscribe กดแชร์ให้กับช่อง YouTube แม่มดพยากรณ์กันด้วยค่ะท่านใดสนใจเรียนโหราศาสตร์ไทยหลักสูตรออนไลน์นะคะแล้วก็มีการสอนกันแบบส่วนตัวมีการพูดคุยกันในช่องแชทส่วนตัวนะคะก็สามารถแอดรายละเอียดมาได้ใครสนใจผูกลัคนาเพื่อวางแผนแนวทางชีวิตก็แอดรายละเอียด คิว อาร์ Code มาได้นะคะด้านล่างนี้ค่ะส่วนใครที่สนใจทำบุญปันน้ำใจน้องหมาน้องแมวจรค่ะสำหรับค่ายารักษาโรคแล้วก็ค่าอาหารสามารถร่วมบริจาคมาได้ที่เบอร์บัญชีด้านล่างคลิปนี้คลิกเข้าไปนะคะขอบคุณกันด้วยกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้เป็นเดือนที่ดีโชคดีมั่นคงมั่งคั่งสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะสวัสดีค่ะ